นี่เขาทำตั้งแต่เช้ามืดนะฮะ ถาดแรกได้6 โมงใช่ไหม
ครับ ครับเพื่อนๆครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กันไปนะครับ มีคำถามอะไรแจ้งมาได้นะครับมีคำถามอะไรแจ้งมาได้ครับจะอ่านให้ครูฟังนะครับเพื่อนๆครับ
นะมีคำถามแจ้งมาครับเพื่อนๆทางบ้าน
ครับ มีคำถามก็พิมพ์มานะครับเดี๋ยวไงผมจะได้แจ้งให้ครูนะครับจะได้ตอบคำถามให้เพื่อนๆได้หายข้องใจนะครับ เดี๋ยว
รูปหล่อ100 องค์ที่สร้างในยุคเดียวกันนี่ มีของ อาจารย์ท่านไหนบ้างนะครับที่เขา
ในยุคเดียวกันกับหลวงพ่อเงินใช่ไหมครับ
ใช่
เอาจริงๆเลยเนี่ยนะครับมันน่าจะเกือบจะไม่มีนะ ถ้าเราพูดถึงรูปหล่อเราต้องพูดถึง รูปเหมือนดีกว่าคำว่ารูปเหมือนนะรูปหล่อด้วยก็ได้นะหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับก็ห่างกับหลวงพ่อเงินน่าจะหลายสิบปี สมมุติเราให้หลวงพ่อเดิมนะครับเทหล่อโบราณ นะครับเทโบราณนะไม่ได้หมายถึงรูปหล่อปั๊มนะ เทโบราณเนี่ยนะครับเทว่า 2470 เนี่ยนะครับก็ต้องห่างจากหลวงพ่อเงินถึง50 ปีนะ ถึง50 ปีถ้าเรานับว่าเริ่มต้นสร้างในประมาณ 2420 เรื่อยมา 30 40 ถ้าเราไปไล่ดูประวัติคุณยายวันอีกนะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าหลวงพ่อเงินควรจะเทอยู่ในช่วงไหน คุณยายวันเนี่ยมีอายุอยู่ในช่วงไหนบ้างหลวงพ่อเงินเฉลี่ยแล้วส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยนะครับน่าจะจำนวนมากน่าจะอยู่ในช่วง 2430 อันนี้หมายถึงการศึกษาส่วนตัวนะ จะอยู่ในช่วง 2430 นั่นหมายถึงว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยสร้างมาแล้ว130 กว่าปีแน่นอนเลย นะครับแน่นอนเลยนะครับ
เราจะเทียบเคียงกับพระอย่างอื่นได้ไหมฮะชนิดอื่นที่เป็นลักษณะการหล่อเหมือนกัน
ก็คงต้องเป็นแบบ
เป็นเหรียญหรือเป็นอะไร
เหรียญเนี่ยเหรียญเราเนี่ยนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับก็มักจะเกิดขึ้นอยู่ในช่วง 2450 เหรียญแรกเหรียญปั๊ม 2458 ที่เป็นเหรียญพระสงฆ์นะ ถ้าเป็นเหรียญที่เกี่ยวกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้า 2453 ถูกไหมฮะ 2403 ถ้าจะถอยหลังลงไปกว่านั้นอีกเนี่ยยังไม่พบยกเว้นแต่พวกเหรียญกระสาบ นะครับยกเว้นแต่พวกเหรียญกระสาบซึ่งเราคงไม่เอามาเทียบเคียงกันตรงนี้เพราะว่าเราจะเอาพระหล่อ นะครับทีนี้ถามว่าถ้าเป็นพระหล่อก็คือมักจะเป็นพระพุทธเช่น หล่อเป็นพระยอดธง นะฮะยอดธงนี่ปกติหล่อแต่เดิมเลยก็คือสมัยอยุธยา นะครับโดยประมาณเลยส่วนใหญ่จะสมัยอยุธยา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อมาเนี่ยนะครับมันก็มีกระบวนการหล่อพระ พระโคกพระพุทธที่หล่อเป็นพระยอดธงเนี่ยมีชนวนมีแกนชนวนหล่อ จริงๆเนี่ยนะครับการหล่อพระเนี่ยนะครับคือไอ้ตัวไอ้แกนของยอดธงคือแกนหล่อนั่นเองที่เขาไม่ได้ตัดปิดก้นไง
ได้ครับดรครับเดี๋ยวบอกครูให้นะครับ
นะครับเขาไม่ได้ตัดปิดก้น เขาทิ้งชนวนหล่อไว้ให้ยาว อาจจะไม่ได้มีวัตถุประสงค์ไว้สำหรับปักธงหรือว่า รบออกรบอะไรสักทีเดียวเพียงแต่ว่ามันมี ชิ้นงานแบบนี้แล้วน่าจะเหมาะสำหรับเอามาทำอย่างนี้ บางครั้งเราต้องคิดให้เป็นเหตุเป็นผล นะครับการคิดเรื่องราวของพระเครื่อง
ครูครับดรชัยพรบอกฝากสวัสดีด้วยครับขับรถไม่ค่อยไหวช่วงนี้ไม่สบาย
อ๋อครับกราบสวัสดีครับดรครับกราบสวัสดีนะครับ บ้านพระรอคอยดรอยู่เสมอนะครับอยากให้ดรหายไวๆนะครับหายไวๆเรียกว่าให้สุขภาพแข็งแรงกราบเรียนเชิญครับขอบพระคุณครับ
ท่านธนัทสุขสวัสดิ์ถามว่าลายมุ้งในพระหล่อโบราณเช่นหลวงพ่อเงินบางคลานมีจริงไหมครับครู
มีครับแต่ว่า <coughs> อย่าถือเป็นเขาเรียกอะไรอย่าถือเป็น ส <coughs> วัสดีครับเชิญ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  ท่านรักพงษ์เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
นั่ง ลูกดูที่ดูให้ท่านรักพงษ์ คืออย่างนี้นะครับไอ้ลายมุ้งเนี่ยมีอยู่แล้วแต่อย่าถือเป็นสาระสำคัญสักทีเดียวนะครับลายมุ้งมันส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นหลังจากพระที่ผ่านกระบวนการใช้ นะครับหมายถึงว่าเกิดการผิวออกนะครับผิวออกแล้วนะครับเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งจากกระบวนการใช้เนี่ยจะพิจารณาว่าอย่างนั้นไหมในความเห็น นะครับทีนี้ถามว่าไอ้ลายมุ้งที่มันจะเป็นลายมุ้งแบบนั่นเลยทีเดียวเนี่ยมาจากกระบวนการหล่อมันเราจะไม่เรียกว่าลายมุ้งนะมันอาจจะเป็นเสี้ยนการหล่อ เสี้ยนโลหะ นะครับแต่ในกระบวนการเนี่ยนะครับ ผิวชั้นในของโลหะดีกว่าถ้าผิวชั้นนอกออกไปผมขอพูดผมขอพูดถึงเรื่องของผิวพระดีกว่าพระเนี่ยนะครับ พระทุกประเภทเนี่ยนะครับที่คุณมองคุณเห็นเลยนะครับ สิ่งแรกเลยที่คุณเห็นก็คือโครงสร้างของชิ้นงานนั้นๆที่เราเรียกว่าพิมพ์ทรงภาพรวมของพิมพ์คือเรื่องที่คุณจะต้องจดจำให้ได้เลยว่าภาพรวมของพิมพ์เป็นอย่างไร นะครับนั่นคือสิ่งนอกนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งภายนอกสุดเลยนะครับแต่พระทุกประเภทสมเด็จก็ดีโลหะก็ตามเนี่ยก็จะมีผิวของพระสมเด็จนะครับก็มี ผิวโลหะก็มี ผิวโลหะก็คือออกไซด์ของโลหะที่เกิดขึ้น และปกคลุม ชิ้นงานอยู่ นะครับทีนี้ออกไซด์ของโลหะเนี่ยนะครับอาจจะ เอาต้องถามนักวิชาการอย่างเช่นน้องแงะลูกหลาน นะ หลวงพ่อเงินหนึ่งองค์เนี่ย ลุงถามว่า ออกไซด์เนี่ยมันต้องเห็นคลุมเป็นทั้งองค์เหมือนเราเอาผ้าห่มมาคลุมไหมเหมือนเอาจีวรมาคลุมตัว เป็นไอ้โม่งคลุมมันต้องเห็นปิดหมดอย่างนั้นไหม ไม่จำเป็นและไม่ใช่ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าออกไซด์ของโลหะเนี่ยนะครับ มันคือปฏิกิริยาที่มันไม่มีวันที่จะเกิดก่อแล้วคลุมอยู่ในพร้อมกันทีเดียวจนเห็นเป็นเหมือนหาอะไรไปคลุมไว้ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดตามซอกได้บนพื้นผิวได้ ในแง่มุมต่างๆได้ นะครับหรือบางทีเราจะต้องมองว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นทั้งองค์ นะครับนี่เราพูดถึงผิวที่เป็นออกไซด์ของโลหะ นะครับอย่างในพระสมเด็จเนี่ยคุณเห็น โครงสร้างของชิ้นงานแล้วคุณก็จะเห็นผิวของเปลือกผิวปูนภาษาที่ผมใช้ก็คือ นะครับปฏิกิริยาฝ้าปูน หรือถ้าหนาหน่อยผมเรียกว่าเปลือกผิวปูน นะครับถ้ามันหนาเนี่ยมันก็จะเกาะกันเกือบจะเป็นเปลือกบางหนาไม่เท่ากัน นะครับผิวก็เหมือนกันนะครับผิวหลุดออกไปได้ นะครับหรือผิวแปรเปลี่ยนสภาพได้อย่างเช่นพระสมเด็จนะครับผิวในพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ไอ้ที่คุณเรียกกันว่าแป้งโรยพิมพ์ซึ่งมันไม่ใช่แป้งโรยพิมพ์นะครับมันคือฝ้าปฏิกิริยาผิวปูนถ้าคุณโดนเหงื่อคุณปั๊บเนี่ยนะครับนะหรือโดนน้ำโดนความชื้นเนี่ยผิวที่คุณเห็นอยู่ขาวๆฝ้าๆมันก็จะเปลี่ยนสีไป แต่พอมันแห้งกลับมามันจะคืนกลับมา เรื่องไหมครับเพราะนั้นถามว่า ยกเว้นแต่คุณใช้จนกระทั่งว่ามันเปลือกหลุด ปอกหลุดไป ถ้าคุณไม่ใช้เนี่ยนะครับมันก็กลับคืนมานะครับส่วนผิวโลหะเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีชั้นนอกชั้นในเช่นผมจะยกตัวอย่างนะ คนที่เล่นพระกริ่งบางคนก็ชอบขัด ผิว เพื่อดูเนื้อใน จริงๆมันก็คือทั้งหมดคือเนื้อ ข้างนอกเนี่ยคือผิว นะครับนวโลหะ ขอบพระคุณมากครับของท่านสุเมธนะครับเป็นไงครับองค์ของพระบิดาท่านสุเมธนะครับดูแล้วเป็นไงบ้าง เห็นไหมรูปหน้าเห็นไหม นะครับผมทิ้งไว้ผมฝากอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ให้เพื่อนๆลองดูนะ สวัสดีครับผม เจอเลยครับเจอเลยนะครับมางานนี้หรือมาทานข้าวครับเจอเลยครับผมตามสะดวกครับนะ คือ เรื่องหลวงปู่ทวด นะ ท่านลองดูนะพิมพ์พระรอด พวกพิมพ์พระรอดหน้าใหญ่เนี่ยผมเคยพูดผ่านเนี่ยถ้าคุณไปนั่งมองรูปพระอาจารย์ทิมธรรมทโรที่เป็นผู้สร้างหลวงปู่ทวดนั่งมองรูปท่านเด็กแล้วท่านก็มามององค์พระ ท่านจะเห็นเลยว่าหน้า หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดก็ดี พวกกลางปั๊มซ้ำ พวกเนี้ยหน้าเดียวกับอาจารย์ทิมนะ ไม่เชื่อลงไปนั้นไปหนังแร่เลยเคยหนังแร่ไหม เห็นหลวงไหม เอาไปดังดูเลยนั่งดูเลยครับเพราะว่าทำไมครับก็ช่างเรา ช่างเนี่ยที่เขาทำงาน ก็เขาไปนั่งคุยกับอาจารย์ทิมอ่ะหลวงปู่ทวดไม่ได้นั่งอยู่ด้วย